สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆที่รักแมว ทั้งมีแมวและไม่มีแมวนะคะ ไปดูการเตรียมตัว เพื่อพาแมวไปพักที่โรงแรมแมว อย่างแรกเลยก็คือว่าแมวของเราสุขภาพดีหรือเปล่า ถ้าสุขภาพดีเราก็ไปโรงแรมแมวได้ แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีก็ต้องไปคลินิกฝากเลี้ยงของสัตวแพทย์ค่ะ อีกอย่างก็คือว่าระยะทางนะคะ ที่พาแมวไปต้องให้ใกล้ที่เราจะเดินทางด้วยค่ะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือสมุดรับวัคซีนของแมว เพราะว่าทางโรงแรมเขาจะขอดูว่าทางเรานั้นได้รับวัคซีนตามข้อกำหนดของโรงแรมที่บอกไว้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนรวมแมว วัคซีนลูคีเมีย และการหยอดยาพยาธิเห็บหมัดนะคะ เราก็ต้องนำไปโชว์ค่ะ อย่าลืมเตรียมอาหารเม็ดไปด้วยค่ะ และอาหารเม็ดที่เราเตรียมไป เราก็ไม่ควรเปลี่ยนยี่ห้อ เพราะว่าถ้าเมื่อแมวไปอยู่โรงแรมแล้ว เมื่อเราเปลี่ยนยี่ห้ออาหารไป ถ้าหากว่าเขาท้องเสีย จะลำบากในการดูแลค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของอาหารเปียก ซึ่งแมวบางตัวก็ชอบกินมากเหลือเกินค่ะ อย่าลืมนำไปด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้แมวหลายๆตัวชอบค่ะ นั่นก็คือขนมแมวเลียค่ะ ก็เอาไว้ก็ดีค่ะ จะได้สนิทสนมกับพี่เลี้ยงที่เขาให้กินนะคะ ก็ส่วนใหญ่เขาจะชอบกันค่ะ เพื่อนๆดูนะคะว่าแมวตัวเองชอบอะไร พยายามอย่าเปลี่ยนยี่ห้อนะคะในช่วงนี้ ป้องกันการท้องเสียค่ะในระหว่างอยู่ที่โรงแรม นี่คือเบาะนอนสำหรับพี่ทองเอกนะคะ บางครั้งน้ำเงินก็ชอบมานอนด้วยค่ะ ซึ่งเราอาจจะหาผ้านะคะมาไว้ปูทับอีกชั้นก็ได้ค่ะ กันด้านในเลอะนะคะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ นี่คือผ้ารองนอนนะคะ จะมีครบทุกตัวเลยค่ะ มีใครเฝ้าอยู่ โอ้ยมีน้ำเงิน น้ำเงินเฝ้าอยู่ และนี่ก็คือหมอนข้าง หมอนข้างมีอยู่อันเดียว นี่ก็เป็นเสื้อของพี่สร้อยนะคะ พี่สร้อยจะใช้เสื้อค่ะ เปลี่ยนเสื้อทุกวันค่ะ เพราะว่าพี่สร้อยเขาชอบกัดและแทะหนังตัวเอง เราก็เลยต้องมีเสื้อให้ค่ะ นี่ก็เป็นเบาะนอนค่ะ ที่น้องไข่มุกเขาชอบนอนค่ะ เป็นลักษณะของผ้าอ้อมนะคะ เอาไว้ปูเขาชอบปูนอนค่ะ การที่เราเอาของใช้ในบ้านนะคะ ที่ติดตัวไปด้วย เพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้สึกอบอุ่นใจ เป็นเหมือนที่บ้านของเขา เราก็เลยต้องทำวิธีนี้ค่ะ ก็มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือให้นำผ้าเหล่านี้ มาวางไว้บนที่นอนของเราค่ะ ซึ่งเราเป็นเจ้าของก็จะมีกลิ่นตัวของเราติดไปกับผ้า ไม่เช่นนั้นก็เอาไปวางไว้บนที่นอนของเขา ก่อนเดินทางไปโรงแรมค่ะ เราอาจจะเตรียมของเล่นไปด้วยนะคะ เพื่อให้พี่เลี้ยงพาแมวเล่นค่ะ ส่วนของเล่นที่เป็นประเภทเชือกนะคะ ไม่แนะนำเอาไว้ในห้อง เพราะว่าแมวบางตัวอาจจะกลืนเชือกเข้าไปได้ ไข่มุกก็เคยกลืนค่ะ แต่เราดึงออกมาทัน อีกอย่างที่แนะนำก็คือลักษณะของของเล่นไม่ควรจะเป็นเสียงดัง หรือมีเสียงดังค่ะ เพราะว่าจะไปรบกวนแมวข้างห้องค่ะ ทำให้ไม่หลับไม่นอน alert ตลอดเวลา อีกอย่างที่ต้องนำไปก็คือทรายแมวนะคะ ซึ่งบางโรงแรมก็จะเตรียมทรายแมวเอาไว้ให้นะคะ แต่บางโรงแรมเราก็ต้องนำไปเองค่ะ ที่ทางโรงแรมไม่ได้เตรียมให้เราก็เพราะว่า เขาไม่ทราบว่าเราจะต้องใช้ทรายแมวแบบไหนนะคะ เพราะว่าแมวบางตัวจะมีปัญหาว่า เมื่อเปลี่ยนทรายแมวแล้วเปลี่ยนสถานที่ เขาจะไม่ยอมขับถ่ายค่ะ ซึ่งเจ้าแมวเหมียว4ตัวนี้ก็ สามารถขับถ่ายได้เองค่ะ ตามทรายแมวที่เขาได้จัดเตรียมให้ ซึ่งเป็นทรายแมวธรรมดานะคะ ตัวนี้ก็เราใช้ในบ้านค่ะ เราใช้เป็นประจำ จะเป็นทรายแมวเต้าหู้ มีกลิ่นเฉพาะก็คือกลิ่นของชาเขียว พี่สร้อยมาสำรวจแล้ว เมื่อทางโรงแรมได้เตรียมทรายไว้ให้เรา ถ้ามีเหลือนะคะ เขาก็จะให้เราเอากลับบ้านด้วยค่ะ แปรงขนนะคะ แปรงขน เพราะเมื่อเวลาแมวเหมียวไปโรงแรม ขนจะได้ไม่ต้องร่วงเยอะ หรือว่าทำความสะอาดขนตัวเองแล้วกินขนไปเยอะ เราก็เลยจะต้องหวีหรือว่าแปรงขนไว้ให้ เราจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ทองเอกชอบค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปที่มือ นี่นะคะ ชอบ มีความสุข นี่ไง ขนร่วงอ่ะ ส่วนนี้ก็คือกรรไกรตัดเล็บแมว ทางโรงแรมบางที่ก็ต้องแจ้งเราบอกว่าเราต้องตัดเล็บแมวก่อน ถึงจะพาเข้าโรงแรมได้ พี่สร้อยจะเป็นแมวที่ เล็บยาวเร็วมากค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆคะ เราตั้งใจทำคลิปเพื่อให้เพื่อนๆได้ชม ตามประสบการณ์ของเราค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ Thank you for watching and see you later. กดติดตามเลยนะคะเพื่อนๆ กดติดตามเลย ขอบคุณค่ะ